ครับข่าวใหญ่นะครับข่าวใหญ่เลยดูท่าทางแล้วว่าจะบานปลายนะครับ ทุกท่านเรื่องนี้ครับ ดูท่าทางแล้วว่าจะบานปลายคดีแบะแบะแบะเหมือนจะไม่จบแค่ชั้นอุทธรณ์ ดำจะมีการยื่นฎีกาในคดีแบะแบะแบะคดีนี้ สวัสดีครับสวัสดีทุกทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข่อยบอกเจ้าแล้วข่าวด่วนนะครับท่านใดเข้ามานะครับนะรับชมนิทานเรื่องนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe นะครับเป็นกำลังใจ ให้กับผมด้วยทีครับนะวันนี้นะครับมีนิทานที่จะมาเล่า ให้กับ เอฟ ซี ฟังนะครับนะทุกคนนะครับเนาะ วันนี้สิครับมี การคอมเมนต์ของ ดำเขียว นะครับถึงการยื่นฎีกาซึ่งนางได้ยืนยันแล้วแล้วก็นางก็ได้เข้าไปคอมเมนต์เองในช่องของแม่นอกไส้ นะครับว่า อ่า ถ้าทุนอ่าถ้าทุนเกินห้าหมื่นนะครับนะถ้าทุนเกินห้าหมื่นก็สามารถยื่นฎีกาได้คือประมาณว่าเหมือนจะยื่นฎีกาครับ ดูแล้วดูแล้วเหมือนจะไม่จบนะสิครับนะคือประมาณว่า อ่าประมาณว่าทุนทรัพย์เกินห้าหมื่น ฎีกาได้ค่ะนะครับหมายความว่านางจะยื่นฎีกา เอาละครับสิครับเรื่องนี้นะครับท่าทางจะไม่จบง่ายๆนะครับท่าทางจะไม่จบง่ายๆแน่ๆในการ ต่อสู้คดีในคดีแบะแบะแบะ วันนี้ทุกท่านครับ ทุกท่านครับสนุกครับนะ สนุกครับ นะ แล้ววันนี้ทำไมไม่ไปล่ะ ฮะ วันนี้ทำไมไม่ไปอ่ะ นะครับผมถามหน่อยว่าทำไมวันนี้ไม่ไปอ่ะ จริงป่ะ อืม วันนี้คำตัดสินในชั้นอุทธรณ์ไม่ไปอ่ะ แล้วเวลาไม่ไปเวลาไอ้แป้งออกมาพูดหรือไหลมาพูดก็หาว่าไหลมันบิดกัน จริงป่ะ หน้าหงายอ่ะอี อีแม่นอกไส้หน้าหงายเลย นะครับผมมองดูว่าคดีนี้นะครับนะ คดีนี้ผมมองว่ายื่นฎีกาก็แพ้ นะครับยื่นฎีกาก็แพ้อีก นะครับ เพราะคดีนี้นะครับนะ อ่าตกลงการการขายตรงนี้นะครับมันเป็นการตกลงขายกันระหว่าง อ่า พ่อไถ ไก่เขียว นะครับทุกท่าน เออแล้วก็ระหว่างแป้งกับพ่อไถ นะครับสี่ อืม นะครับ เพราะฉะนั้นคดีนี้ผมดูแล้วครับผมมานั่งคิดไตร่ตรองแล้วนะครับนะ ถ้ามีการยื่นฎีกาจริงๆเนี่ยนะครับผมมองว่านะครับนะ น่าจะแพ้แป้งอีกตามเคย เพราะอะไรครับ เพราะแป้ง มีหลักฐานอะไรเด็ดๆเยอะ โอ้โห ส่วนอีป้า อีป้าข้างส้วมอย่าไปอะไรกับมัน มันไม่ได้มีข้อมูลอะไร มันมานั่งมโน มันไม่มีข้อมูล อะไรเลยเนี่ยเข้าใจปะ ไม่ได้มีข้อมูลอะไรเลยมานั่งมโนว่าอ่า ชั้นฎีกาถ้าดำเขียวสู้ก็ยังมีโอกาส ฉันมองเห็นโอกาสที่จะรอด หรือ ดำเขียวจะยอมรับสารภาพแล้วก็ชดเชยค่าเสียหาย อันนี้ก็แล้วแต่ อันนี้ดิฉันคิดว่าก็แล้วแต่ดำเขียวนะคะ แต่ในมุมมองของฉันที่ฉันมองว่าคดีนี้ในชั้นฎีกาก็ยังมีมีทางที่จะ รอดค่ะ รอด รอด รอดไปหมดเลย นะ รอดไปหมดเลยค่ะ นะ คือ ถึงกับร้องไห้เลยนะ อีแม่นอกไส้นี่ถึงกับร้องไห้เลย คืออย่างนี้สิครับ ผมจะบอกสิไว้ให้ว่าการยื่นฎีกาเนี่ย สนุกครับ ต้องใช้เงินเขียนอีก ใช้เงินเขียนในการยื่นฎีกาไป แต่ผมมองเลยครับนะ อ่า แป้งเนี่ยมีหลักฐานเด็ด ไม่งั้นศาลอุทธรณ์เนี่ยนะครับ ไม่เขียนให้ อ่ายกนะครับ ให้แป้งชนะ ให้แป้งชนะหรอกครับ นะครับ เขียนฎีกาไปไปเชื่ออีป้าฝรั่งอีป้า อีป้าปอบก็แล้วแต่เอาที่คุณสบายใจ นะ เอาที่คุณสบายใจ คุณไปเชื่อคนประเภทนี้ ก็แล้วแต่คุณเลย นะ แล้วแต่คุณเลย คุณจะไปเชื่อมันก็เอา มึงจะไปเชื่อมันก็แล้ว มึง มึงจะ มึง เพราะมึงเสียตังค์ไง คือการเขียนฎีกา มึงก็เสียตังค์อีก จริงปะล่ะ ไหนสิครับ จริงปะ แล้วคดีนี้นะ พี่เกิดเป็นคนเขียนฎีกานะ <laughs> พี่เกิดเป็นคนเขียนอุทธรณ์ด้วยนะ ตายแล้ว แล้วฎีกาจะให้ใครเขียนวะเนี่ย พี่เกิดคงไม่ใช้บริการพี่เกิดพี่โลนนั่นแหละ เพราะพี่โลนเนี่ย พี่โลนเป็นคนเขียนอุทธรณ์นะ อืม พี่โลนเป็นคนเขียน อุทธรณ์ให้กับ อ่า น้องดำนะ ไอ้ พี่โลน แล้วทีนี้ฎีกาให้พี่โลนเขียนอีกสิ ฎีกามึงให้พี่โลนเขียนอีก เข้าใจปะ ตายแล้วพี่โลนเขียนฎีกาให้เขาเข่าแพ้ได้ยังไงเนี่ย ตายเลยพี่โลนแล้วทีนี้ฎีกามันจะใช้งานพี่โลนไหมเนี่ย โอ้ให้แค่หมื่นห้าเหรอคำ อืมผมได้ข่าวมาว่าอุทธรณ์เนี่ยค่าเขียนฎีอุทธรณ์เนี่ยให้แค่หมื่นห้าเองนะ อืม อันนี้ผมเช็คข่าวมานะเช็คข่าวมา ว่าให้แค่หมื่นห้าเองนะโอ้ทำไมให้น้อยจังล่ะ พี่โล้นอุตส่าห์เขียนอุทธรณ์ให้คดีเนี่ยคดีแบะแบะแบะเนี่ยแล้วเขียนแพ้ด้วยนะโอ้โหตุยแล้ว ตุยแล้วพี่ศรีสุขเขียนให้แพ้แล้วยังมีหน้าจะยื่นฎีกาอีกอีเขียว อีเขียวอึดลืดอีดับอึดลืดมึงหยุดได้มึงหยุดมึงเชื่อกูสิ มึงหยุดได้มึงหยุดมึงถอยได้มึงถอยมึงเชื่อกูดิ <coughs> มันไม่ได้มีประโยชน์หรอก การที่มึงการที่มึงจะไปเขียนฎีกาน่ะ กูแนะนำให้มึงไปไปปรึกษา ปรึกษาใครปรึกษาอ่าปรึกษาอืมพี่โรนอีกให้พี่โรนเขียนอีก ไม่งั้นมึงให้แม่นอกไส้มึงเขียนให้ก็ได้ เออ ให้แม่นอกไส้มึงเขียนดิ เออให้ปอบเขียนเลยฎีกา จริงปะล่ะเออให้ปอบเขียนดิฎีกา เออ จริงไหมครับอืม เฮ้ย ผมเหนื่อยใจครับ ตายแล้วพี่โลนเอ้ยพี่โลนไม่เขียนอุทธรณ์ให้มันแพ้แล้วมันก็ ตายแล้วทำไงล่ะพี่โลนผมเหนื่อยใจแล้วผมไม่รู้จะพูดไงพี่โลน เออมันพี่โลนเขียนอุทธรณ์นี่มันแพ้ผมก็ มันเป็นยังไงเนาะพี่โลนเอาไงต่อวะ หืม มันยิ่งไม่พอใจพี่โลนอยู่เดี๋ยวนี้มันก็ไม่พอเดี๋ยวมันก็ไม่พอใจพี่โลนใหญ่เลยทีนี้ มันก็พานพี่โลนใหญ่เลยทีนี้ เออ เพราะพี่โลนเขียนฎีกาเขียนอุทธรณ์ให้มันแพ้อย่างเงี้ย นะ จริงป่ะไอซี เออมึงให้ผมแนะนำนะครับอันนี้ผมแนะนำนะแนะนำอีดำนะว่ามึงให้อีปอบเขียน มึงชนะ ชนะใส่ใส่กอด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 มึงเชื่อกูดิ <laughs> เอ้ย ตายแล้วกู โอ้ยหัวจะหลุดหัวจะปวด มันเป็นช่างสะใจจริงๆเลยผมไม่รู้จะ อะไรยังไงแล้วฎีกาพี่อุทธรณ์พี่โล้นเขียนให้แพ้ คือฎีกาก็แพ้อีกฎีกาก็แพ้อีกนะ เชื่อผมดิ ผมฟันธงเลยฎีกาก็แพ้อีก เพราะผมทราบข่าวข้อมูลมาว่าอุทธรณ์เนี่ย แป้งในนิทานเรื่องนี้มันมีไม้เด็ดนะครับย้ำนะครับเป็นเพียงแค่นิทานครับอ่านนิทาน ชื่อพี่โล้นชื่อ